สวัสดีค่ะเด็กๆ ในหลังกลางภาคเนี่ย เราก็จะเรียนอยู่ทั้งหมดสองเรื่องก็คือเรื่องของสารละลายนะคะ เด็กๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูข้อมูลในหนังสือเรียน หรือว่าสื่อได้ของสสวท ก็จะมีเรื่องของสารละลายนะคะ ก็จะมีตั้งแต่หน่วยความเข้มข้น แล้วก็การเตรียมสารละลาย ถ้าในเรื่องของสารละลายเนี่ย เราก็จะมีหน่วยความเข้มข้นตั้งแต่ร้อยละนะคะ ส่วนในส่วนในล้านส่วน ส่วนในพันล้านส่วน โมลาริตี้หรือโมลา โมแลล โมลต่อกิโลกรัม แล้วก็เศษส่วนโมล แล้วก็การเตรียมสารละลาย สมบัติของสารละลายก็คือจุดเดือดที่เพิ่มขึ้น และจุดเยือกแข็งหรือจุดหลอมเหลวที่ลดต่ำลง ในเรื่องสารละลายเราก็จะเรียนอยู่สามส่วนหลักๆนะคะ ก็คือเรื่องความเข้มข้น หน่วยความเข้มข้น การเปลี่ยนหน่วยความเข้มข้น การเตรียมสารละลาย และสมบัติของสารละลายนะคะ สมบัติของสารละลายก็จะมีจุดเดือดที่เพิ่มขึ้น และจุดเยือกแข็งที่ลดต่ำลงของสารละลาย ต่ำกว่าตัวทำละลายของมันนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้ครูจะทวนนะคะ ทีนี้หน่วยของความเข้มข้นเนี่ยก็จะมีร้อย ร้อยก็จะมีสามร้อย ก็คือร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตร ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร ในส่วนของโมลาร์ก็คือโมลต่อลิตร หรือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร โมแลลหรือโมแลริตี้ก็คือโมลต่อกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ส่วนในล้านส่วน ก็อย่างเช่น พี พี เอ็ม ก็คือ สิบกำลังหก พี พี บี ก็คือพันล้าน สิบกำลังเก้า ก็หาได้จากเอามวลของตัวถูกละลายตั้งหารด้วยมวลรวมทั้งหมดของสารละลาย ซึ่งส่วนในพันล้านส่วนหรือส่วนในล้านส่วน เราจะใช้วิเคราะห์หาอนุภาคในอากาศ หรือหาปริมาณของโลหะหนักในน้ำ ในอากาศหรือในดินนะคะ พวกนี้รวมถึง พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็จะใช้หน่วย พี พี เอ็ม และ พี พี บี ในการวิเคราะห์นะคะ ส่วนตัวอย่างในการคำนวณ ครูก็มีตัวอย่างให้เด็กๆก็ไปทบทวนดูนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง อันนี้คือเรื่องของสารละลายที่เราเรียนไปนะคะลูก อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เด็กๆไปลองทบทวนนะคะ ลองทบทวนเรื่องของการคำนวณหน่วยของสารละลาย กับการเปลี่ยนหน่วยของสารละลาย ต่อไปค่ะ มีอีกอันนึงที่ก็คือเศษส่วนโมลที่ครูเพิ่มให้น้อง ตัวอย่างเช่นโซเดียมคลอไรด์ไอโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ละลายอยู่ในน้ำ มีโซเดียมไฮดรอกไซด์สี่กรัม ละลายในน้ำ สามสิบหก มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำโซเดียมไฮดรอกไซด์สี่กรัมให้กลายเป็นจำนวนโมล เพราะว่ามันคือสัดส่วนโดยโมล ก็เอา สี่ หารมวลโมเลกุลคือ สี่สิบ ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง น้ำ สามสิบหก มิลลิลิตร น้ำมีความหนาแน่นเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นน้ำ หนึ่ง มิลลิลิตร ก็คือน้ำ หนึ่ง กรัม น้ำ สามสิบหก มิลลิลิตร ก็คือน้ำ สามสิบหก กรัม เอามวลโมเลกุลของน้ำคือ สิบแปด หารก็จะได้ สอง โมล เพราะฉะนั้นในสารละลายทั้งหมดมีโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล มีน้ำ สอง โมล ก็แปลว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์มี ศูนย์จุดหนึ่ง ในสารละลายทั้งหมด สองจุดหนึ่ง ก็คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด และน้ำเป็นเท่าไหร่ล่ะ เศษส่วนโมลของน้ำ น้ำมี สอง โมล อยู่ในสารละลายทั้งหมด สองบวก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้าสอง เราจะพบว่าในสารละลายชนิดหนึ่งหนึ่ง ผลรวมของเศษส่วนโมลของสารที่เป็นองค์ประกอบ รวมแล้วต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เสมอ นั่นแปลว่าถ้าเราเอาเศษส่วนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด บวกกับของน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้าสอง คำตอบก็จะได้ หนึ่ง เสมอนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของเศษส่วนโมล เรื่องของหน่วยของความเข้มข้นนะคะ เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้น้องก็ไปดู การเตรียมสารละลาย การเตรียมสารละลาย เราทำการทดลองเนาะ การเตรียม copper two sulfate เพราะฉะนั้นหลักของมันก็คือเด็กๆก็จะต้องทำไมคะ คำนวณให้ได้การ เรื่องของการเตรียมสารละลายมี สาม อย่างนะคะ ก็คือเตรียมสารละลายจากสารบริสุทธิ์ ก็แปลว่าน้องต้องเอาสารบริสุทธิ์ ก็คือสารที่มีสถานะเป็นของแข็งนะคะ สารบริสุทธิ์มาละลาย ในตัวทำละลายและให้ได้สารละลายความเข้มข้นที่ต้องการ อันที่สองเขามีความเข้มข้นให้อยู่ละ แต่น้องต้องการเจือจาง หรือทำให้มันมีความเข้มข้นลดลง หรืออยากได้ความเข้มข้นตามที่ต้องการ และอันสุดท้ายก็คือการผสมสารละลายนะคะ หลักของการเตรียมสารละลายจากสารบริสุทธิ์ก็คือเด็กๆต้องชั่งสาร แต่คำถามคือจะชั่งกี่กรัม เราต้องคำนวณ ใช้หลักว่าไง โมลของสารบริสุทธิ์ โมลของตัวละลายที่เป็นสารบริสุทธิ์เท่ากับโมลของตัวละลายในสารละลาย ถ้าเป็นของแข็ง G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ เอ็ม วี ส่วนพัน แต่ถ้าเป็นของเหลวก็ ดี วี ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ เอ็ม วี ส่วนพัน นะคะ พอเราคำนวณได้แล้วว่าเราจะดูดหรือชั่งมาเท่าไหร่ ก็เทใส่ในน้ำ เอาตัวทำละลายเป็นน้ำก็ละลาย ละลายก็ใส่ขวดปริมาตรขนาดที่เราต้องการ เช่น เราต้องการ หนึ่งร้อย เราก็ต้องใช้ขวดปริมาตรขนาด หนึ่งร้อย เราต้องการ สองร้อยห้าสิบ เราก็ต้องใช้ขวดปริมาตร สองร้อยห้าสิบ เราต้องการ หนึ่ง ห้าร้อย เราก็ต้องใช้ขวดปริมาตร ห้าร้อย เติมน้ำจนถึงขีดบอกปริมาตรเขย่า แล้วก็เทใส่ในภาชนะปิดฉลากให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเรามีอันที่สองเรามีสารละลายของเราอยู่ละนะคะ เรามีสารละลายอยู่แล้ว เราต้องการเจือจางมันหรือเตรียมให้ได้ความเข้มข้นอย่างที่เราต้องการ คำถามคือเราจะดูดมันมาเท่าไหร่ อุปกรณ์ที่ใช้คือปีเปต เราจะดูดมันมาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นน้องต้องคำนวณ โมลเริ่มต้น เห็นไหมคะ โมลของตัวถูกละลายเริ่มต้นเท่ากับโมลของตัวถูกละลายในสารละลาย ก็ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วนพันเท่ากับ เอ็ม สอง วี สอง ส่วนพัน ต้องการหาค่า วี หนึ่ง ต้องใช้เท่าไหร่ ถ้าใช้เท่านี้เราก็ต้องไปใช้ปีเปตดูดใส่ในขวดปริมาตรขนาดที่เราต้องการนะคะ เทตัวทำละลายลงไป เติมน้ำจนถึงขีดบอกปริมาตรปิดจุกเขย่า เทใส่ในภาชนะ ก็จะได้ความเข้มข้นที่เราต้องการ อันนี้คือการเตรียมสารละลายจากสารละลาย ต่อไปการผสมสารละลาย แปลว่ามันต้องเป็นสารชนิดเดียวกัน แต่มีความเข้มข้นต่างกัน เราเอามาผสมกัน เราอยากรู้ว่าสารผสมนั้นมีความเข้มข้นเท่าไหร่ เราก็จะใช้หลักการว่าโมลของตัวถูกละลายในระบบที่หนึ่งบวกกับโมลของตัวถูกละลายในระบบที่สองเท่ากับโมลของตัวถูกละลายในสารละลายผสม ก็ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วนพันเท่ากับ เอ็ม สอง บวก เอ็ม สอง วี สอง ส่วนพันเท่ากับ M รวม V รวมนะคะ แล้วเราก็แทนค่าเนาะความเข้มข้นอย่างที่เขาต้องเขาให้มา เพราะฉะนั้นเราก็เอาสองคูณสิบ บวกกับห้าคูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับ M รวมคูณ วี หนึ่ง บวก วี สอง ก็คือหนึ่งร้อยสิบ เราก็จะได้ความเข้มข้นผสม อันนี้ก็คือเรื่องของสารละลายนะคะอ่ะต่อไป ข้อนี้เหมือนกันมีโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดสาม โมลาร์ปริมาตร ยี่สิบ กับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดสองห้า ปริมาตร เจ็ดสิบ แล้วเติมน้ำจนมีปริมาตร สองร้อย แปลว่า ยี่สิบ บวก เจ็ดสิบ เป็น เก้าสิบ แสดงว่าเติมน้ำลงไปอีก หนึ่งร้อยสิบ เพื่อให้ได้ปริมาตร สองร้อย เขาถามว่าความเข้มข้นจะเป็นเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิม เอาโมลหนึ่งบวกกับโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์สองก็จะเท่ากับโมลรวม พูดง่ายๆก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่อยู่ในสารละลายผสม ต้องเท่ากับโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ในบีกเกอร์ใบที่หนึ่งและสองรวมกัน เพราะฉะนั้นก็ใช้สูตร เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วนพันบวก เอ็ม สอง วี สอง ส่วนพันเท่ากับ M รวม V รวมส่วนพัน แล้วเราก็แทนค่า เอ็ม หนึ่ง ด้วย สาม วี หนึ่ง ด้วย ยี่สิบ เอ็ม สอง ด้วย ศูนย์จุดห้า วี สอง ด้วยอ่า เอ็ม สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า วี สอง เท่ากับ เจ็ดสิบ แทน V รวมด้วย สองร้อย M รวมไม่รู้ก็หาค่าออกมา คำตอบก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปดเจ็ด นะคะ นี่ก็คือเรื่องของสารละลายนะคะอ่ะเนาะครูก็มีโจทย์การคำนวณเรื่องของสารละลายให้เด็กๆ น้องไปลองทบทวนดูนะคะ อันนี้ก็มีให้นะคะเด็กๆก็ไปลองทบทวนดู ต่อไปค่ะ สมบัติของสารละลายนะคะ สมบัติของสารละลายอ่ะลองย้อนกลับไป เราลองย้อนกลับไป นี้ก็ได้เนาะโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดสอง โมลาร์ ปริมาตร ห้าสิบ ผสมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดห้า ปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบ เติมน้ำลงไป จนมีปริมาตร ห้าร้อย สารผสมมีความเข้มข้นเท่าไหร่ ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยไหมคะ ใช้หลักการเดียวกัน ก็คือเอาโซเดียมไฮดรอกไซด์เริ่มต้น เอาโมลมาบวกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์อันที่สองก็จะเท่ากับ อันที่สามก็คือรวม ก็ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวก เอ็ม สอง วี สอง เท่ากับ M รวม V รวม น้องก็แทนค่า เอ็ม หนึ่ง ด้วย ศูนย์จุดสอง วี หนึ่ง เท่ากับ ห้าสิบ คูณกัน เอ็ม สอง ด้วย ศูนย์จุดห้า คูณปริมาตร วี สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คูณ V รวมเขาบอกว่าเติมน้ำจนมีปริมาตร ห้าร้อย แปลว่า V รวมเป็น ห้าร้อย แต่ถ้าโจทย์ไม่บอก V รวมให้เอา วี หนึ่ง กับ วี สอง บวกกันนะคะ ก็จะได้ความเข้มข้นเนาะอ่ะต่อไปสมบัติ colligative ของสารละลาย จริงๆแล้วมันจะมีสมบัติ colligative ก็คือจุดเดือดที่เพิ่มขึ้น จุดเยือกแข็งที่ลดต่ำลง ความดันอีกนะคะ ก็เราก็จะใช้ เนาะ จุดเดือดที่จุดเยือกแข็งที่ลดต่ำลง เดลต้า ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณ M เมื่อ เค เอฟ คือนะคะ จุดเดือดที่ลดต่ำลงของสารละลายที่เข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ในตัวทำละลายแต่ละชนิด เพราะฉะนั้นค่า เค เอฟ จะเปลี่ยนแปลงตามชนิดของตัวทำละลายนะคะ ส่วน M M ก็คือความเข้มข้นในหน่วยโมแลล ก็คือโมลต่อกิโลกรัมนะคะ อันนี้ก็คือ M เล็ก หน่วยเป็นโมลต่อกิโลกรัมนะคะลูก เราก็แทนค่า เอาคาร์บอนเตตราคลอไรด์มา สาม กรัม นี่คือ ดับเบิลยู หนึ่ง ละลายในเบนซีน แสดงว่าตัวทำละลายคือเบนซีนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่คือ ดับเบิลยู สอง กำหนดให้ค่า เค เอฟ ของน้ำมันเบนซีนคือ ห้าจุดศูนย์เจ็ด จุดเยือกแข็งของเบนซีนเท่ากับ ห้าจุดสี่เก้า องศาซี โจทย์อยากได้จุดเยือกแข็ง จุดเยือกแข็งก็คือ เดลต้า อ่า ก็คือ ที เอฟ prime เราจะได้ ที เอฟ prime ได้ก็ต้องต่อเมื่อเราหาค่า เดลต้า F ได้ก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ เดลต้า ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณ ดับเบิลยู หนึ่ง หารด้วยมวลโมเลกุล คูณด้วย หนึ่งพัน หารด้วย ดับเบิลยู สอง น้องก็แทนค่า คำตอบก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเก้า แปลว่าจุดเยือกแข็งของสารละลาย ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของเบนซีนอยู่ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเก้า น้องก็เอา ศูนย์จุดห้าหนึ่งเก้า ไปลบ ลบกับจุดเยือกแข็งของน้ำมันเบนซีนก็คือ ห้าจุดสี่เก้า คำตอบก็จะได้เท่ากับ สี่จุดเก้าเจ็ดหนึ่ง องศาซีนะคะ ข้อสอง เมทานอลละลายในน้ำ จงหาจุดเยือกแข็ง เห็นไหมคะ ก็เดลต้า ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณ M ความเข้มข้นยิ่งมาก จุดเยือกแข็งก็จะยิ่งลดต่ำลงมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น เดลต้า ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณ M โจทย์ให้ M มาละเป็นโมแลล หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นจุดเยือกแข็งก็ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำ อยู่เท่ากับ สองจุดเจ็ดเก้า น้ำมีจุดเยือกแข็งศูนย์ ต่ำกว่าศูนย์ลงไป สองจุดเจ็ดเก้า คำตอบก็คือลบ สองจุดเจ็ดเก้า องศาซีนะคะส่วนข้อสาม แนฟทาลีนในไซโคลเฮกเซน เดลต้า ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณ M เดลต้า ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณ ดับเบิลยู หนึ่ง หารมวลโมเลกุลคือ หนึ่งพัน หารด้วย ดับเบิลยู สอง เห็นไหมคะ เราก็แทนค่า เค เอฟ เนาะ เขาบอกว่า อ๋อ อันนี้ต้องเป็น เค เอฟ เนาะ นี่ครูใส่ผิดเนาะ ตรงนี้ต้องเป็น เค เอฟ อ่า เค เอฟ ของไซโคลเฮกเซนมีค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดแปด เด็กๆก็แทนค่า เพราะฉะนั้นได้เดลต้า ที เอฟ คือ หกจุดสี่เก้า แปลว่าต่ำลงไป หกจุดสี่เก้า จากเดิมจุดเยือกแข็งของไซโคลเฮกเซนคือ หกจุดห้าเก้า ต่ำลงไปอยู่ หกจุดสี่เก้า แล้วเหลือเท่าไหร่ล่ะ ก็เอาสองอันมาลบกัน คำตอบคือจุดเยือกแข็งของสารละลาย แนปทาลีนในไซโคลเฮกเซนก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ องศาซี สำหรับจุดเดือดของสารละลายที่เพิ่มขึ้น หมายความว่า สารละลายใดก็ตาม จุดเดือดของสารละลายจะสูงกว่าตัวทำละลายของมันเสมอ แล้วสูงกว่าอยู่เท่าไหร่ ก็เท่ากับเดลต้า ที บี แล้วเดลต้า ที บี หายังไง ก็เอา เค บี คูณกับความเข้มข้นในหน่วยโมแลของสารละลาย เห็นไหมคะ ตัวอย่างเช่น น้ำมีจุดเดือด หนึ่งร้อย องศาซี สารละลายใดก็ตามที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย จุดเดือดของมันต้องสูงกว่า หนึ่งร้อย องศาซี แล้วมีค่าเท่าไหร่ล่ะคะ คำว่าสูงกว่า หนึ่งร้อย องศาซี น้องต้องไปหาค่าเดลต้า ที บี มาให้ได้ก่อน สมมุติว่าเดลต้า ที บี หาได้สอง แปลว่า จุดเดือดของสารละลายสูงกว่าจุดเดือดของน้ำอยู่ สอง องศาซี ก็แปลว่าเอา หนึ่งร้อย บวกสอง แปลว่าสารละลายก็มี จุดเดือด หนึ่งร้อยสอง องศาซี อย่างนี้เป็นต้น นะคะ และ เดลต้า ที บี ขึ้นอยู่กับอะไร สารละลายชนิดเดียวกัน แต่ถ้าความเข้มข้นไม่เท่ากัน จุดเดือดของมันจะเท่ากันไหม คำตอบก็คือไม่เท่า เพราะ ค่าเดลต้า ที บี ขึ้นอยู่กับความเข้มข้น ความเข้มข้นยิ่งมากเท่าไหร่ จุดเยือกแข็งไอ้จุดเดือดก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นความเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์อาจจะมีค่าเดลต้า ที บี เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ถ้า สาม อาจจะเป็น สองจุดห้า ก็ได้ เห็นไหมคะ เราจะพบว่ายิ่งความเข้มข้นเพิ่มขึ้น จุด เยือกจุดเดือดก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น นะคะ ก็คูณเหมือนกัน เดลต้า ที บี แปรผันโดยตรงกับความเข้มข้นในหน่วยโมแล เดลต้า ที บี เท่ากับ เค บี คูณ M นะคะ M ในหน่วยของโมลก็คือโมลต่อกิโลกรัมหาได้จากเอามวลของตัวถูกละลายหารด้วยมวลโมเลกุลของตัวถูกละลาย แล้วก็คูณด้วย หนึ่งพัน หารด้วยมวลของตัวทำละลายนะคะ ก็จะคำนวณออกมาได้แบบนี้ เด็กๆลองไปดูตัวอย่างนะคะที่ครูให้ไปแล้วเนาะ ก็จะมีตัวอย่างให้หลายตัวอย่างเหมือนกัน ตัวอย่างเช่นสารละลาย A มีจุดเดือด เจ็ดสิบสอง องศา C ละลายในแนฟทาลีน มวล หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปด กรัม ลงในตัวทำละลาย A หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัม เพราะฉะนั้นต้องทำให้หน่วยเป็นกรัมเหมือนกันนะคะ เวลาเราจะแทนค่าสูตร เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนกิโลเป็นสิบกำลังสาม จุดเดือด สารละลายมีจุดเดือด เจ็ดสิบสามจุดเก้าสอง องศา C คำถามถามว่าจุดเดือดของสารละลายเมื่อเติมแนฟทาลีน ห้าร้อย กรัม แล้วก็สาร A สิบ กิโลจะมีค่าเท่าไหร่ สิ่งแรกที่น้องต้องทำก็คือ A สูตรมีว่ายังไงนะ เดลต้า ที บี เท่ากับ เค บี คูณ M เดลต้า ที บี หาได้ไหม ได้สิ A มีจุดเดือด เจ็ดสิบสอง สารละลาย เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเก้า แปลว่าเราเอาสองอันนี้ลบกันก็จะได้ค่าเดลต้า ที บี อ้าว เราได้แล้วนี่ ความเข้มข้นหาได้ไหม ได้สิ เอา ดับเบิลยู หนึ่ง หารด้วยมวลโมเลกุลของมัน คูณพันหารด้วย ดับเบิลยู สอง อ้าว ได้ M นี่ อ๋อ แปลว่าค่า เค บี ยังไม่มี นั่นแปลว่าเราจะต้องหาค่า เค บี ให้ได้ก่อน เราก็คำนวณแทนค่าหาค่า เค บี พอได้ค่า เค บี ปุ๊บ ไปดูค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามอยู่นี่ อันที่สอง โจทย์ถามว่าถ้ามีแนฟทาลีน ห้าร้อย กรัม มีตัวทำละลาย A อยู่ สิบ กิโล ถามว่าจุดเดือดจะเป็นเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิม เดลต้า ที บี เท่ากับ เค บี คูณ M M เท่ากับ ดับเบิลยู หนึ่ง หารด้วยมวลโมเลกุลคูณ หนึ่งพัน หารด้วย ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู หนึ่ง คือมวลของแนฟทาลีน ห้าร้อย ดับเบิลยู สอง คือมวลของตัวทำละลาย A สิบ กิโล แต่อย่าลืมทำให้เป็นกรัม ก็เปลี่ยนกิโลเป็น สิบกำลังสาม มวลโมเลกุลของแนฟทาลีนเขาให้สูตรมาละ ก็เอา สิบ คูณคาร์บอน สิบสอง บวกกับ แปด อะตอมของไฮโดรเจน ก็จะได้มวลโมเลกุลออกมา เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็เอามาแทนค่า เพราะฉะนั้นได้ละจุดเดือดที่เพิ่มสูงขึ้น จากตัวทำละลายอยู่ ศูนย์จุดเก้า สามหก ตัวทำละลายเท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง ก็เอา เจ็ดสิบสอง บวก บวกกับ ศูนย์จุดเก้าสามหก คำตอบก็ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสองจุดเก้าสามหก องศาซี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสารละลาย เนาะ ก็จะมีประมาณนี้ เด็กๆลองทบทวนดูนะคะ นี่คือเรื่องสารละลาย